ราคาทองคำได้พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ไม่นานมานี้ เพราะว่าโควิด สิบเก้า หรือว่าทองกำลังจะหมดโลก เดือนที่แล้วราคาทองคำสูงกว่า สองพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือราว หกหมื่นสามพัน บาทต่อออนซ์ ถือว่าสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ จึงอยู่ที่ผู้ซื้อขายทองคำมีส่วนทำให้ราคาสูงขึ้น แต่นี่ก็ทำให้หลายคนได้สงสัยว่าแร่ที่ล้ำค่านี้กำลังจะหมดไปจากโลกนี้หรือเปล่า ทองคำเป็นที่นิยมสำหรับผู้ลงทุน เป็นสัญลักษณ์ของฐานะ และเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลายชนิด แต่ทั้งหมดนั้นทองคำก็เป็นทรัพยากรที่วันหนึ่งจะต้องหมดไปไม่เหลือให้คนทำเหมืองแร่ได้อีก ซึ่งผู้เชี่ยวชาญได้บอกจุดพีคของทองคำว่า peak gold ซึ่งหมายถึงจุดพีคที่เราสามารถขุดแร่ทองได้มากที่สุดในแต่ละปี และบางคนก็เชื่อว่าเราได้มาถึงจุดนั้นแล้ว ซึ่งสภาทองคำโลก World Gold Council ได้ระบุว่าในปี สองพันสิบเก้า มีการขุดแร่ทองคำได้ สามพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตัน ซึ่งมันก็ต่ำกว่าปี สองพันสิบแปด ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าต่ำลงครั้งแรกในปี สองพันแปด ฮาน่า แบรนสเตตเตอร์ โฆษกสภาทองคำโลกได้บอกว่าอาจจะเร็วไปที่จะสรุปว่าโลกไม่สามารถขุดทองคำได้มากกว่านี้แล้วในแต่ละปี แม้ว่าปีต่อไปจากนี้อาจจะผลิตทองได้น้อยลงเพราะว่าแร่ทองคำในแหล่งสำรองนั้นเริ่มหมดไป และก็ไม่มีการค้นพบแหล่งทองคำใหม่ๆเลย ถึงแม้ว่าจะถึงจุดพีคแล้วผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าปีต่อๆไปจากนี้การผลิตทองคำก็จะไม่ได้น้อยลงไปอย่างน่าตกใจ แต่จะค่อยๆลดลงไปในช่วง สองถึงสาม ทศวรรษที่จะมาถึงนี้ ก็มีคำถามว่าทองคำจะเหลืออยู่ในโลกสักแค่ไหน คำตอบก็พอจะมีอยู่ว่าบริษัทเหมืองทองต่างๆได้ประเมินปริมาณแร่ทองคำที่เหลืออยู่ในดินอยู่สองวิธีด้วยกัน หนึ่ง แหล่งสำรองคือแร่ทองคำในบริเวณที่คุ้มทุนที่จะทำเหมืองแร่เมื่อพิจารณาราคาทองคำในปัจจุบัน อย่างที่สองคือแหล่งทรัพยากรคือแหล่งแร่ทองคำในที่อาจจะมาอาจจะคุ้มทุนที่จะทำเหมืองแร่เมื่อสืบค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าราคาทองคำนั้นได้พุ่งสูงขึ้น เราสามารถคำนวณปริมาณแร่ทองคำที่เหลืออยู่ในแหล่งทรัพยากรได้อย่างแม่นยำมากกว่า แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ซึ่งสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาแห่งสหรัฐอเมริกาได้บอกว่าประเมินว่าโลกเหลือแร่ทองคำในพื้นดินอยู่ราวๆ ห้าหมื่น ตันเท่านั้น มันก็สามารถพูดให้เห็นภาพก็คือถึงตอนนี้มนุษย์เราก็ได้แร่ได้ขุดแร่ทองคำไปแล้วราว หนึ่งแสนเก้าหมื่น ตัน อย่างไรก็ดีบางฝ่ายก็ได้ประเมินตัวเลขนี้แตกต่างกันออกไป เมื่อดูจากตัวเลขที่ได้ประเมินกันเหล่านี้เราก็ยังเหลือทองคำให้ขุดอีกราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเลขนี้ก็ ได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา และในขณะนี้ก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data หรือปัญญาประดิษฐ์ก็อาจจะลดกระบวนการและลดต้นทุนในการทำเหมืองแร่ทองได้เช่นกัน ขณะนี้มีการใช้หุ่นยนต์ที่เหมืองแร่ทองคำบางแห่งแล้ว และก็คาดว่าเป็นเทคโนโลยีที่อาจจะเป็นมาตรฐานในการสำรวจเหมืองแร่ทองคำในอนาคต แร่ทองคำที่เป็นแหล่งที่ใหญ่ที่สุดก็อยู่ในแอ่งที่ราบวิทวอเตอร์สแลนด์ในแอฟริกาใต้เป็นแหล่งแร่ทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกหรือคิดเป็นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทองคำทั้งหมดที่เคยถูกขุดขึ้นมาในโลกนี้ เหมืองใหญ่อื่นๆก็ได้แก่เหมืองมะโปเนงในแอฟริกาใต้ เหมืองซูเปอร์พิทและก็นิวมอนต์บอร์ดิงตันในออสเตรเลีย แล้วก็เหมืองกราสเบิร์กในอินโดนีเซีย และก็อีกหลายแห่งในรัฐเนวาดาของสหรัฐ และขณะนี้จีนก็ได้เป็นผู้ทำเหมืองแร่ทองคำที่เป็นรายใหญ่ที่สุดแล้ว ในขณะที่แคนาดา รัสเซีย และเปรูก็เป็นผู้ผลิตรายใหญ่เช่นกัน มันก็มีกิจการร่วมในนามเหมืองทองเนวาดาในรัฐเนวาดา ซึ่งบริษัทเบริกโกได้ถือหุ้นใหญ่อยู่ และถือว่าเป็นเครือข่ายเหมืองทองที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยพวกเขาได้ผลิตทองคำราว สามจุดห้า ล้านออนซ์ต่อปี ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าแม้จะพบแหล่งทองคำใหม่ๆได้เรื่อยๆ แต่ก็เป็นขนาดใหญ่ที่จะพบได้ยากขึ้นเรื่อยๆ นี่ก็จะเป็นผลทำให้การผลิตทองคำส่วนใหญ่มาจากเหมืองเก่าๆที่มีการขุดทองคำกันมาอย่างยาวนานหลายทศวรรษแล้ว การขุดทองคำนี่มันยากขึ้นไหม เหมืองขนาดใหญ่มันต้องใช้เงินลงทุนเครื่องจักรและความเชี่ยวชาญมากที่จะขุดบนหรือใต้พื้นผิวดิน ทุกวันนี้การทำเหมืองราว หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการขุดเหมืองบริเวณผิวดิน ส่วนที่เหลือเป็นใต้พื้นผิว Ross Nerman จากเว็บไซต์ metals daily dot com ได้บอกว่าการขุดเหมืองนั้นยากขึ้นสำหรับเหมืองใหญ่ๆ และก็ใช้ต้นทุนต่ำอย่างในแอฟริกาใต้ที่ขุดจนทองใกล้จะหมดขึ้นไปเรื่อยๆ ในทางตรงกันข้ามเหมืองทองในจีนมีขนาดเล็กกว่า ดังนั้นต้องใช้ต้นทุนสูงกว่า ซึ่งรอสเนอร์แมนได้กล่าวไว้ แล้วก็ภูมิภาคที่ยังไม่ได้สำรวจก็ยังมีอยู่ในภูมิภาคฝั่งตะวันตกของแอฟริกาใต้ ซึ่งยังไม่ค่อยมีเสถียรภาพทางการเมืองเท่าไหร่นัก แม้ว่าทองคำจะสูงสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อเดือนสิงหาคม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีการทำเหมืองมากขึ้นด้วย ที่จริงแล้วต้องใช้เวลานานพอสมควรกว่าที่ปริมาณการผลิตจะส่งผลต่อราคาของทองคำ นอกจากนี้ปรากฏการณ์ดังกล่าวยังเกิดขึ้นในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยบางเหมืองจำเป็นต้องปิดทำการ ทำให้ราคาทองคำสูงขึ้น เพราะว่านักลงทุนมองว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มั่นคงที่สุดในช่วงที่ เศรษฐกิจสั่นคลอน ที่จริงแล้วแร่ทองคำนั้นก็มีอยู่เยอะอยู่บนดวงจันทร์เช่นกัน อย่างไรก็ดีค่าใช้จ่ายที่จะเดินทางไปที่นั่น เพื่อที่จะทำเหมืองแร่ และก็นำกลับมายังโลกมันยังไม่คุ้มทุน มันก็เช่นเดียวกับที่ไปทำเหมืองที่แอนตาร์กติกาก็อาจจะไม่มีวันคุ้มทุนที่จะทำเหมืองแร่ทองคำ เนื่องจากสภาพอากาศและที่พื้นมหาสมุทรก็มีแร่ทองคำ แต่มันก็ไม่คุ้มทุนอีกเช่นกัน แต่ข้อดีของทองคำก็คือมันยังไม่มีวันหมดไป และมันสามารถถูกนำกลับมารีไซเคิลได้เสมอ ทองคำเป็นส่วนประกอบของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลายชนิด และก็มีการริเริ่มนำอุปกรณ์เหล่านั้นที่คนเลิกใช้แล้วมารีไซเคิลเอาทองกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง